General Dynamics Europe Land System ได้เปิดตัวปืนใหญ่อัตราจรรุ่นใหม่ที่งานนิทรรศการการป้องกันประเทศและความมั่นคงนานาชาติในประเทศสเปน ซึ่งมันมีชื่อว่าปืนใหญ่เนเมซิสซึ่งถูกตั้งชื่อตามเทพกรีกที่ทำหน้าที่ลงทัณฑ์ผู้ที่เย่อหยิ่งจองหองต่อเหล่าเทพเจ้า เนเมซิสเป็นปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรใช้กระสุนมาตรฐานเนโตออกแบบมาเพื่อให้มีความอยู่รอดในสงครามยุคใหม่ มีน้ำหนักเบาประมาณ 40 ตันเท่านั้น มีความคล่องตัวสูง ย้ายตำแหน่งได้อย่างรวดเร็ว ปืนใหญ่เป็นระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ป้อมปืนหันได้แบบ 360 องศา ใช้วิธีการนำทางกระสุนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ GPS หรือจะใช้โดรนในการกำหนดเป้าหมายก็ได้ มีระยะยิงไกลสุดประมาณ 40 กิโลเมตร และสามารถขยายเป็น 56 กิโลเมตรได้ โดยใช้กระสุนต่อระยะ มีอัตราการยิง 8 นัดต่อนาที ปืนใหญ่เคลื่อนที่ได้โดยขุมกำลังดีเซล 800 แรงม้า เคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ 68 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หุ้มเกราะมาตรฐานที่สามารถกันกระสุนขนาดเล็กและสะเก็ดระเบิดได้ คาดว่า General Dynamics Europe Land System ได้พัฒนาปืนใหญ่นี้เพื่อแข่งขันกับ PZH 2000 ของเยอรมนี และปืนใหญ่ K9 ของเกาหลีใต้ ที่ประสบความสำเร็จในการส่งออกอย่างมากในขณะนี้